โครงการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีภารกิจสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ด้านการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาทุกระดับตามหลักสูตร และส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา และส่งเสริมการศึกษาในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขตสี่มีภารกิจที่ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จำนวน ห้า อำเภอประกอบด้วย อำเภอสันป่าตอง อำเภอสารภี อำเภอแม่วาง อำเภอหางดง อำเภอดอยหล่อ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การประชาสัมพันธ์นับเป็นกลยุทธ์สำคัญอีกงานหนึ่งในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานไปยังภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับสาธารณชน เกี่ยวกับนโยบาย ภารกิจงาน กิจกรรมการดำเนินงานต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างถูกต้อง อันนำมาซึ่งคุณภาพ ศักยภาพที่ดีของนักประชาสัมพันธ์ และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มทักษะชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ราชการได้อย่างมืออาชีพ อีกทั้งยังเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างหน่วยงานกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ซึ่งจะก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร จึงต้องอาศัยกระบวนการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ คุณภาพที่ดี ซึ่งจะส่งผลให้การบริการสื่อสารตามแผนงาน ให้บรรลุสู่ทิศทางเดียวกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ความเข้าใจ กระตุ้นแรงบันดาลใจเครือข่ายประชาสัมพันธ์ทุกระดับ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ เทคนิคการเขียนและการนำเสนอข่าว ตลอดจนการรับส่งข่าว ระหว่างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เทคนิคการเผยแพร่ข่าวสารให้เป็นที่น่าสนใจของประชาชน และมีทักษะในการถ่ายภาพเพื่อการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพ รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ด้วยรูปแบบที่สวยงามและหลากหลาย จึงได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้การสนับสนุนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน การประชาสัมพันธ์ขององค์กรอย่างต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ขยายผลการอบรมพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์รุ่นที่สอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ และภายนอกองค์กร รวมจำนวน สี่สิบห้า คน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ขยายผลการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์รุ่นที่ สาม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เต็มพื้นที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ และภายนอกองค์กร รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ มีผู้เข้ารับการอบรมพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ สำหรับช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารขององค์กรที่ผ่านมา งานประชาสัมพันธ์ได้ดำเนินการเผยแพร่ข่าวสารตามช่องทางต่างๆอย่างหลากหลาย ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ดังนี้คือ หนึ่ง ช่องทางเว็บไซต์ของกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท prcmi four ดอท คอม สอง ช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ สาม ช่องทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ช่องทางเว็บไซต์ Facebook ของกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ห้า เผยแพร่ทางสื่อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและส่วนกลาง หก เผยแพร่ทางสื่อสถานีวิทยุและโทรทัศน์ อาทิ งานชุมนุมลูกเสือเนตรนารี งานแข่งขันกรีฑานักเรียน งานวันครู งานแข่งขันศิลปะหัตถกรรมวิชาการนักเรียน งานดำหัวประเพณีปีใหม่ งานทำบุญหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา งานพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ และงานอื่นๆ เจ็ด นำเสนอในรูปแบบวีดิทัศน์ รับชมได้ทางเว็บไซต์กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ แปด เผยแพร่ทางวารสารสัมพันธ์แบบรูปเล่ม และวารสารออนไลน์ รวมถึงจดหมายข่าวรายเดือนออนไลน์ และโอกาสนี้จึงขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่จำกัด ผู้อำนวยการพงษ์พันธ์ชัยวัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ผู้ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ตลอดจนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกองค์กรทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาด้านการประชาสัมพันธ์ ให้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร งานกิจกรรมโครงการขององค์กร ให้ได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่อง หวังว่าโอกาสต่อไปคงได้รับความร่วมมือจากทุกท่านด้วยดีเช่นเดิม